สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันคลิปนี้นะคะ ก็มีไม้มงคลสวยๆนะคะ อีกต้นหนึ่งเนาะมาแนะนำเพื่อนๆให้ได้เป็นการตัดสินใจนะคะสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะปลูกพลูด่างสักต้นหนึ่งเนาะป้าเล็กก็แนะนำนะคะพลูราชินีหินอ่อนเนาะให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับผู้ที่คิดอยากจะปลูกเนาะพลูราชินีหินอ่อนเขาก็จะมีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆใบของเขานะคะ ลักษณะใบจะคล้ายๆกับลายใบของเขาจะคล้ายๆกับหินอ่อนเนาะก็จะมีความสวยงามมากๆ เขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะคะ สวยไหมคะ ใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับรูปหัวใจนะคะ ปลายใบแหลมโคนใบมนเว้านะคะ ขอบใบเรียบนะคะ หน้าใบนะคะ มีลวดลายคล้ายๆกับหินอ่อนเนาะเขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นพลูราชินีหินอ่อน การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากปลูกง่ายโตเร็วนะคะสำหรับ พลูทุกชนิดพลูทุกสายพันธุ์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ก็จะเหมือนกับพลูชนิดอื่นๆนะคะเขาจะมีนะคะเป็นข้อปล้องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรากอากาศเนาะโผล่ขึ้นมาตามข้อปล้องต่างๆนะคะ ให้เรานะคะนำมีดคมๆหรือว่ากรรไกรเนาะมาตัดตรงข้อตรงกลางนี่นะคะ ตัดระหว่างกลางให้เว้นข้อที่มีรากอากาศไว้นะคะ ตัดเลยนะคะ แล้วก็นำไปปลูกขยายพันธุ์ได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่จะปลูก ลงดินนะคะ ก็ให้ตัดสั้นๆได้นะคะ แต่ถ้าปลูกในน้ำก็ให้ตัดยาวนิดนึงนะคะสำหรับวิธีการปลูกพลูเนาะพลูราชินีหินอ่อนนะคะเขาก็จะเป็นไม้ที่ชอบนะคะ ชอบดินร่วนซุยเนาะ ปลูกได้นะคะ ลงพื้นดินเราก็ปลูกได้นะคะ ดินอยู่ได้ทุกสภาพดินแต่ดินที่ชอบคือดินร่วนซุย หรือจะใช้วัสดุปลูกเหมือนป้าเล็กก็ได้นะคะ ใช้วิธีปลูกแบบป้าเล็กก็ได้เนาะใส่กระถางแขวนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ซื้อกระถางมาซื้อลวดมาเนาะแล้วก็มาใส่ซื้อพลูกระถางเล็กๆ มาปลูกนะคะ แป๊บเดียวก็จะเจริญเติบโตงอกงามนะคะ เป็นพลูแบบนี้ให้เราเนาะ วัสดุที่ป้าเล็กใช้ปลูกไม้กระถางก็จะเน้นๆหลักๆเลยก็คือขุยมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวสับนะคะนี่นะคะมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินแกลบเผาเนาะดินแกลบเผาจะใช้อัตราส่วนที่น้อยที่สุด แล้วก็ตามด้วย มะพร้าวสับนะคะ ส่วนขุยมะพร้าวจะใช้เยอะสุดเนาะก็จะเอาขุยมะพร้าวกับดินแกลบเผามาผสมกันนะคะรองก้นด้วยมะพร้าวสับ สำหรับขุยมะพร้าวก่อนใช้แนะนำให้แช่น้ำก่อนนะคะ จะดีมากๆเนาะ ปุ๋ยที่ใช้ป้าเล็กก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้า เขาจะเป็นไม้ที่ปลูกในบ้านได้นะคะ แล้วก็ จะเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ถ้าเราปลูกในบ้าน ใน1สัปดาห์เราควรจะนำเขาออกมาตากแดดบ้างนะคะ ไม่ใช่ปลูก ตั้งไว้อยู่ในบ้านตั้งแล้วตั้งเลยเนาะให้เขาโดนแสงแดดในยามเช้าบ้างนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ในบ้าน ข้อดีของเขานะคะก็คือจะเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีมากๆนะป้าเล็กแนะนำเนาะไม้ตระกูลพลูต่างๆเนาะทุกพลูนะคะ ไม่ใช่เฉพาะพลูราชินีหินอ่อนที่สวยๆนี่ต้นนี้นะคะพลูอื่นๆเขาก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีมากๆ แนะนำเลยนะคะ ช่วยดูดซับสารพิษนะคะ ช่วยฟอกอากาศเนาะ ช่วยดูดซับสารพิษที่จะทำให้เป็นสาร ก่อภูมิแพ้กับเราเนาะแล้วก็คืนอากาศบริสุทธิ์เขาจะคืนออกซิเจนให้เราเวลากลางคืนเนาะไม้ตระกูลพลูนะคะ นี่นะคะก็จะมีความสวยงามมากๆนะคะ มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อีกต้นหนึ่งเนาะน่าสนใจน่าปลูกมากๆเลยนะคะ รับน้องไว้ใน การตัดสินใจอีกสักต้นนะคะสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะปลูกพลูเนาะหรือจะปลูกทุกพลูเหมือนป้าเล็กก็ได้นะคะ ตอนนี้กำลังสะสมแบบ หลายต้นมากๆนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่บ้าต้นไม้ เป็นคนที่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ต้นไม้เนาะก็จะปลูก มีพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยเมื่อก่อนอยู่ห้องเช่าเล็กๆก็ปลูกนะคะ ระเบียงนี่มีแต่ต้นไม้นะคะ สำหรับพลูราชินีหินอ่อนเนาะนอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะคะ ความเป็นมงคลก็มีนะคะสำหรับความเป็นมงคลเขาก็จะนิยมปลูกกัน ผู้ปลูกนะคะเขาก็มีความเชื่อกันว่าปลูกพลูราชินีหินอ่อนนี้ไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะช่วยนะคะ เสริมเสน่ห์ให้กับคนที่ปลูกนะคะ เสริมเสน่ห์ให้กับผู้คนที่อยู่ในบ้านของเราเนาะช่วยเสริมลาภนะคะ และเสริมสิริมงคล ทำให้บ้านของเรานะคะ เกิดความร่มเย็นเนาะคนในบ้านก็จะอยู่เย็นเป็นสุขเนาะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ ที่ ได้เห็นก็คือฟอกอากาศนะคะ ดูดซับสารพิษเนาะสำหรับพลูเนาะแล้วป้าเล็กก็นี่นะคะ ต้นนี้เนาะเอายกขึ้นมานี่เพื่อที่ต้องการให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่ป้าเล็กทำคลิปคราวที่แล้วนะคะ มอนสเตอร่านะคะสยามมอนสเตอร่าต้นนี้เนาะคราวที่แล้วนะคะ คือคราวที่แล้วนี่เขายังไม่ได้มีเสาเนาะวันนี้เขามีเสาแล้วนะคะ นี่ป้าเล็กก็เอาเขามาพิงเสาไว้ได้นะคะ5 วันแล้ว เขาก็เริ่มตั้งยอดขึ้นมาจะเกาะเสาแล้วนะคะ จากวันนั้นที่ถ้าย้อนไปดูคลิปเนาะเขาก็จะงอๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะพอป้าเล็กเอามาพิงเสาไว้นะคะ วันที่5เขาก็ยอดเขาก็ตั้งขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มใบมาอีก2นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นอกเรื่องมาหามอนสเตอร่านะคะ <laughs> นอกเรื่องมาหามอนสเตอร่าเราก็มาคุยเรื่องพลูราชินีหินอ่อนกันต่อนะคะ สำหรับพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆเนาะให้เลือกน้องนะคะ เอาไว้เป็นตัวเลือกเอาเป็นไม้ฟอกอากาศ ที่ใช้พื้นที่น้อยๆปลูกในบ้านของเราได้นะคะ อีกหนึ่งต้นเนาะตัดสินใจเลือกซื้อพลูนะคะ ก็อย่าลืมพลูราชินีหินอ่อนต้นนี้นะคะ รับน้องไว้ในบ้านอีกสักต้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยนะคะ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ช่วย ฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปก่อนนะคะ